โอ้เยอะไหมครับ เยอะไหม วันนี้มีเวลามาให้อาหารปลานะครับ ที่โคกหนองนา
โคกหนองนาใส่รับพ่อใหญ่
โคกหนองนาพาเพลินนี่แหละครับ เนาะ เรามาให้อาหารปลากันพี่น้อง เยอะไหมครับ เยอะไหม
เอาไปฝั่งนู้นดิฝั่ง
นี่ เยอะไหมครับนี่
ตัวใหญ่ดีนะ
มีแต่ตัวโตๆ มาดูปลากัน เราให้อาหารปลากันครับผม
ตำนำ
เยอะไหม
ตำนำ
มาดู
ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่ที่สวนป่าโคกหนองนา นะครับ เห็นไหมคนให้อาหารปลาครับผม
ซูมซะ ซูมซะซูมซะ อันนี้คือ
นี่อาหาร
เหงื่อ
อันนี้ปลา มาดูกันเอาเองว่าจะเยอะ ขนาดไหนพี่น้องเอ๋ย โอเคไหม ใครอยากได้พันธุ์ปลาสวยๆมาเอานะครับ